Driving Home Light New Mazda CX-30 นะครับในรุ่น S นะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับตะแกรงนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับให้อารมณ์ความคลาสสิกมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับไฟหน้านะครับเป็น LED projector นะครับพร้อม Daytime Running Lamp นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับที่มันกระพริบกระพริบตอนนี้นะครับ เป็นสีเหลืองอำพันนะครับแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับทำให้รถมันดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ โดยเขาจะมานะครับในล้อแม็กอันรอยนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับสีเงินตัวนี้นะครับแล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะครับจะดูใหญ่มากนะครับทำให้รถมันดูสปอร์ตมากเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นท่อจริงทั้ง 2 อันเลยนะครับเป็นท่อคู่นะครับ โลโก้ CX30 นะครับฝาท้ายนะครับตัวนี้นะครับจะได้เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับในรุ่น S นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางนะครับ memory card ได้ที่ตัวรถ 2 ตำแหน่งที่ดอกกุญแจอีก 2 ตำแหน่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับปรับได้ 4 ทิศทางนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ น้ำหนักเบาทีเดียวนะครับตอนขับช้านะครับขับเร็วก็จะหน่วงขึ้นนะครับตามรอบความเร็วนะครับตัวนี้นะครับ มาพร้อมนะครับหน้าจอ Center Display นะครับ 8.8 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Bluetooth ได้นะครับตัวนี้นะครับ ตรงคอนโซลหน้านี่ออกแบบมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เหมือนงานประณีตนะครับ
Growing up ain't easy. Too many things to do weekly. Too many thoughts to think deeply. Too many thoughts to be sleeping, yeah. Oh my God, I'm not eating. I feel so empty, I'm receding. And all of my friends are misleading. All of these posts and the lives they're leading, yeah. Oh, no way, I ain't gonna stand for this today. I'ma keep my head down, I'm okay. I don't wanna listen to a word they say. And we all know fear is a slogan, yeah. And we all feel broken, yeah. And we all outspoken. Need someone who could just go. Sometimes I struggle in this place. Been in circles several days, never knowing the right way, yeah. Sometimes I struggle in this place. People look the other way.
ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ พบกับผมนะครับบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมมาสด้าทีทีศรีสะเกษ หาง่ายครับโดยโชว์รูมที่ผมอยู่จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาวติดกับถนนใหญ่เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ New Mazda CX-30 นะครับในรุ่น S นั่นเองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับกดติดตามช่อง YouTube นะครับเพื่อให้บ่าวธงเมืองศรีนะครับมีกำลังใจนะครับในการถ่ายทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะสัมผัสรถจริงนะครับอยากจะเจอรถจริงนะครับหรืออยากจะทดลองขับนะครับก็มาพบเจอเขาได้นะครับที่ศรีสะเกษทีทีออโต้โมบิลแห่งนี้นะครับหรือสามารถนะครับติดต่อเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะเอารถเข้าเช็คระยะนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางของบ่าวธงเมืองศรีได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับ New Mazda CX-30 คันนี้นะครับปี Model Year 2022 นะครับรุ่น S นะครับคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวของน้องเขานะครับอยู่ที่ 1,99,000 บาทนั่นเองนะครับในสีปกตินะครับการออกแบบของ Mazda นะครับ ก็จะเป็นแบบโคโดดีไซน์นะครับใน Mazda ทุกๆรุ่นเลยนะครับตัวนี้กระจังหน้าเส้น Signature Wing ตรงนี้นะครับ เป็นรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็โลโก้ Mazda นะครับตรงกลางนะครับ ตรงตะแกรงนะครับตัวนี้นะครับในรุ่น S รุ่น C นะครับเขาจะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ทำให้รถนี่มันมีคลาสสิกมากนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED projector นะครับแล้วก็ Daytime Running Lamp นะครับตัวนี้นะครับที่มันกระพริบนี้เรียวๆสวยๆนี่คือเป็นไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับ สีเหลืองอำพันนะครับทำให้รถนี่มันดูหรูหรานะครับสปอร์ตยิ่งขึ้นไปนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับใน New Mazda CX-30 นะครับในปี Model Year 2022 นะครับ จะเป็นระบบนะครับ Adaptive Front Lighting System นะครับก็คือระบบปรับองศาไฟหน้าตามการหักเลี้ยวของพวงมาลัยนั่นเองนะครับจะมีในรุ่น C และรุ่น S นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ ในปี Model Year 2022 นะครับ ก็ทันสมัยขึ้นนะครับ ในส่วนของ ด้านหน้านะครับในรุ่น S นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ในปี Model Year 21 จะยังไม่มีนะครับแต่ว่า 22 นี่มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้แล้วก็ Sport Paddle Shift มาให้นะครับตัวนี้นะครับ โปรโมชั่นประจำเดือนนะครับ New Mazda CX-30 นะครับ ในรุ่น C ขึ้นมานะครับ รับรถอยู่ที่ 49,000 นะครับของแถมจัดเต็มทุกรายการนะครับตัวนี้นะครับโปรโมชั่นนี้แรงมากเลยทีเดียวนะครับและยังไม่พอนะครับตอนนี้นะครับมี Mazda Care มาให้ด้วยนะครับ5 ปี 100,000 โลหรือว่า 10 ครั้งนั่นเองนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับตอนนี้โปรดีมากๆนะครับ New Mazda CX-30 คันนี้นะครับเขาจะมาในเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับเครื่อง 2,000 นะครับ Double Overhead Camshaft นะครับแถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์วนะครับตัวนี้นะครับพร้อมนะครับระบบวาล์วแปรผันคู่นะครับอัจฉริยะนะครับดู SVT นะครับแล้วก็ระบบท่อไอเสียนะครับแบบ 421 นะครับแบบ header นั่นเองนะครับแบบรถแข่งนะครับท่อไอเสียแบบยาวนะครับทำให้ ป้องกันไอเสียนี่ไหลย้อนกลับนะครับตัวนี้นะครับ ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Direct Injection นะครับตัวนี้นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า 165 ตัวนะครับที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับและให้แรงบิดสูงสุดนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ 213 นิวตันเมตรนะครับที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับ อัตราในการบริโภคน้ำมันนะครับของ CX-30 นะครับจะอยู่ที่ 15.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถเครื่อง 2,000 นะครับแต่ว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ สามารถรองรับน้ำมันนะครับตั้งแต่ E20 E10 เนาะแล้วก็ E85 แล้วก็ แก๊สโซฮอล์95 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ โดยนะครับเขาจะมาในล้ออัลลอยนะครับสีเงินนะครับขนาด 18 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็ฝาครอบปิดเพลาไว้นะครับโลโก้มาด้าอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ เขาจะมาในยางนะครับ Dunlop นะครับตัวนี้นะครับ ขนาดยางนะครับความกว้างของหน้ายางนะครับจะอยู่ที่215มิลลิเมตรนะครับแล้วก็แก้มยางนะครับจะอยู่ที่ 55% นะครับ แล้วก็ R นะครับก็คือเรเดียนประเภทยางที่ไม่มียางในนั่นเองนะครับขนาด วงล้อ 18 นิ้วนะครับ ในส่วนของดัชนีนะครับ98นะครับก็คือน้ำหนักที่เขาสามารถรับได้นะครับถ้าเราดูตามตารางนะครับก็อยู่ที่690กิโลกรัมนะครับตัวนี้ที่เขาสามารถรับได้นะครับ ความเร็วนะครับที่เขาสามารถทนได้นะครับก็อยู่ที่210กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าเป็นรหัสของ H นะครับตัวนี้หรือตีเป็นไมล์ก็อยู่ที่113ไมล์ต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ ความเร็ว200นี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับคันนี้นะครับ ยางสามารถทนได้ ความเร็วสูงสุดที่210นี่ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่น้อยเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ขับความเร็วเกินข้อกำหนดนะครับ ถ้าขับเร็วกว่านั้นมันอันตรายนะครับทุกวันนี้นะครับ รถก็เยอะนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นแบบอิสระ MacPherson strut นะครับและเหล็กกันโคลงนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นกึ่งอิสระ torsion beam นั่นเองนะครับใน Mazda CX-30 นะครับ ในส่วนของไม้ปัดน้ำฝนนะครับของ CX-30 นะครับหรือว่า Mazda 3 นะครับเขาจะซ่อนไว้แบบนี้นะครับเป็นแบบ built-in นะครับตัวนี้ฉีดอัตโนมัตินะครับ ตรงที่ฉีดนะครับจะถูกติดกับไม้ปัดน้ำฝนเลยนะครับทำให้ฉีดนี่ได้กว้างและก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ น้ำก็จะไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับในการฉีดนะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนกระจกนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ตัวนี้สีเทานั่นเองนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่เลี้ยวสวยเลยนะครับ เป็นแบบ LED นะครับตัวนี้นะครับ คิ้วกันสาดแท้จากศูนย์นะครับ เป็นแบบ 4 ชิ้นเนาะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมนะครับ เจ๊ยาวไปทำให้รถมันดูหรูหรามาก ตรงเสา A เสา B เสา C นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ ในรุ่น S และรุ่น C นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ดำเงานะครับ ระบบเปิดประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Smart Keyless Entry นะครับ เป็นแบบสัมผัสนะครับพรีเมียมมากนะครับ เหมือนงานชิ้นเดียวนะครับ ตรง มือเปิดประตูนะครับ Mazda CX-30 นะครับ ในปีโมเดล 2022 นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ เขาจะมีคิ้วซุ้มล้อนะครับที่ใหญ่ นะครับ ทำให้รถนี่มันดูสปอร์ตมากนะครับ ข้อดีของคิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็คือทำให้รถนี่มันเปื้อนยากนะครับ แล้วก็ เวลาเราขับลุยโคลนนะครับลุยป่าอย่างนี้ มันก็จะไม่ขูดนะครับ เพราะว่ามีคิ้ว ที่ใหญ่นะครับ กันโคลนได้ดีนะครับ ตัวนี้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ในส่วนระบบความปลอดภัยนะครับของ New Mazda CX-30 นะครับ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ Airbag นะครับมีให้ 7 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ Dynamic Stability Control นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะครับ มีมาให้นะครับ Traction Control System นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลนะครับ มีมาให้นะครับ Hill Run Assist นะครับ ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ มีมาให้นะครับ ระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ ABS นะครับ และระบบนะครับกระจายแรงเบรก EBD นะครับ แล้วก็เสริมแรงเบรก BA นะครับ มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ระบบนะครับ ไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ Emergency Signal System นะครับ เมื่อเบรกรถกระทันหันนะครับ ไฟฉุกเฉินจะติดให้อัตโนมัตินะครับ มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ ในส่วนระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ เขาจะมีระบบนะครับ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับ แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert นะครับ หรือว่า RCTA นั่นเองนะครับ เตือนจุดอับสายตานะครับ ในขณะถอยหลังนั่นเองนะครับ มีมาให้นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ตัวนี้นะครับของ Mazda CX-30 นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับจะมีไฟเบรกอยู่ 3 ดวงด้วยกันนะครับ แล้วก็ที่มันกระพริบอยู่คือไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ ไฟแบบ signature นะครับ ไฟถอยนี่ สวยงามนะครับ ตัวนี้ เป็นเส้นสีแดงนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ไฟทับทิมด้านล่างนะครับ ในรุ่น S นะครับ จะได้เซ็นเซอร์หลัง 4ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้นะครับ ตัวนี้ในรุ่น S นะครับ แล้วก็ท่อนะครับ เป็นท่อจริงทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่ใช่ท่อหลอกนะครับ เป็นท่อคู่นะครับ ทำให้รถนี้มันดูสปอร์ตมากนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ สามารถกดที่กุญแจได้นะครับ หรือกดตรงนี้ 80 เซนได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับในรุ่น S นะครับ และก็สามารถนะครับตั้งระยะนะครับความสูงต่ำได้นะครับจากตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับ กดดัง2ครั้งคือล็อกตำแหน่งนะครับดัง5ครั้งคือยกเลิกตำแหน่งนะครับตัวนี้เป็นฝาท้าย แบบไฟฟ้านะครับ ห้องสัมภาระนี่ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับเป็นแบบไฟฟ้ามีระบบกันหนีบด้วยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับปั๊บ ล็อกแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ปัดน้ำฝนด้านท้ายเนาะนะครับปัดได้กว้างเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูในส่วนของภายในกันนะครับตัวนี้ก็หรูหราเลยทีเดียวนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับปรับได้4ทิศทางนะครับตรงนี้เนาะปรับได้นะครับ สุดยอดมากๆนะครับ มีปุ่มฟังก์ชันที่ใหญ่นะครับ โครเมียมเลยนะครับสัมผัสได้ง่ายนะครับตัวนี้สวยงามนะครับ รับสายวางสายนะครับอันนี้ก็ cruise control นะครับตรงนี้ด้านขวามือนะครับแล้วก็แตรตรงกลางนะครับ ตะเข็บได้นี่เนี้ยบนะครับงาน handmade เลยนะครับตัวนี้นะครับ มีหน้าจอนะครับ Active Devil Windshield นะครับอยู่ข้างบนนะครับยิงแสงขึ้นนะครับสามารถปรับระดับได้นะครับสูงต่ำได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับตะเข็บได้เดินไปนะครับทำให้รถนี้มันดูหรูหรามากดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ หน้าจอ MID นะครับหรือว่า Multi Information Display นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับตัวนี้มองแล้วไม่แสบตานะครับตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ มาพร้อมนะครับจอ Center Display นะครับขนาด 8.8 นิ้วเลยทีเดียวนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วก็ Bluetooth ได้นะครับตัวนี้ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับผ่านหน้าจอ Center Display นี้เลยนะครับ ทำงานก็คู่กับปุ่ม Center Commander ตรงนี้นะครับตัวนี้ นะครับสวยงามนะครับ เกียร์ Skyactiv Drive นะครับ6 speed นะครับให้ความนุ่มนวลแม่นยำและมีประสิทธิภาพนะครับสามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบ manual ได้นะครับ แล้วก็มีสปอร์ตนะครับ เพิ่มความเร็วในการแซงนะครับตัวนี้นะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับแยกฝั่งอิสระซ้ายขวาเลยนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับงานประณีตมากๆเลยนะครับตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับเดินไปตรงช่องแอร์นี่ อันนี้เป็นบุหนัง สีดำนะครับกระจกเป็นแบบตัดแสงนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้เนาะปั๊บ ไม่มีไฟ <laughs> นึกว่าจะเหมือน BT นะครับอ๋อไฟอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เพดานจะเป็นสีครีมนะครับตัวนี้นะครับ ตรงวางแขนเนาะตรงนี้ก็สวยงามนะครับ เก็บของได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับตัวนี้ เบาะหนังนี่งาน Nappa เลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบรูพุนอากาศนะครับ ตรงนี้นั่งแล้วไม่เหนียวนะครับ มีปีกอกกระชับ เวลานั่งก็ลดความเหนื่อยล้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เบาะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางนะครับ ตัวนี้นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆและก็สามารถนะครับ บันทึกที่นั่งเบาะนะครับ ที่ตัวรถได้ 2ตำแหน่ง แล้วก็ที่ดอกกุญแจนะครับ อีกดอกละตำแหน่ง รวมเป็น4ตำแหน่งเลย โอ้ยถือว่าเยอะมากๆนะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ พวก Blind Spot RCTA นะครับ ถ้าไม่ชอบก็สามารถปิดได้นะครับ ผ่านหน้าจอตัวนี้ Center Display นะครับตัวนี้ หรือว่า iStop TCS Sensor นะครับ Radar นะครับ สามารถปิดได้นะครับ ผ่านปุ่มพวกนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงประตูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ กระจกออโต้ทั้ง4บานโอ้ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ กระจกออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับ วัสดุตรงนี้นี่หรูหราเลยทีเดียวนะครับ ตรงประตูนี่ พรีเมียมมากๆเลยนะครับ ในส่วนห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ นั่งได้สบายแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ในตอนหลังนะครับ ถือว่าออปชั่นนี่จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ครับเป็นไงครับสำหรับ crossover SUV คันนี้นะครับ โปรโมชั่นนี่แรงเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่เขาเปิดตัวมานะครับ ก็มียอดขายกันนะครับ สนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะครับ รุ่น C นะครับจะหารถยากนิดนึงนะครับ กับรุ่น S นะครับ ถ้ามีรถนี่ให้ลูกค้ารีบตัดสินใจจองเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ที่น่ารักนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลยนะครับ วาจาใดนะครับที่บ่าวธงเมืองศรีกล่าวไปไม่ถูกต้องนะครับ วาจาใดนะครับที่กล่าวไปไม่สุภาพนะครับ บ่าวธงเมืองศรีนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ